สวัสดีครับพ่อผมนายแมนวังโพง มื้อนี้มาเลาะเก็บเห็ดครับ มากับพ่อครับมื้อนี้ ฝนหยุดแล้วครับ ก็เลยว่าสิมาหาเลาะเก็บเห็ดครับ เบิ่งบรรยากาศครับ
ปลาเห็ดแต่ปลาอันนี้
นี่กับป้าเห็ดป่ะพ่อ
นี่ละปลาเห็ด
โอ้ ป้าเห็ด ผมก็บ่ค่อยรู้นะครับ ผมกับหัวตะมาอยู่ไหม <laughs> พ่อเรารู้ครับพ่อเราชำนาญทางครับ ชำนาญพื้นที่
ปลาไผ่
ทางกันนี่แหละครับ
นะยอดหานี่แหละ
โอเคครับ เตรียมอุปกรณ์ อุปกรณ์ของเราก็นี่ครับ คือมีดกับตะกาตะกร้า ไปครับมื้อนี้สิมาเป็น คนไทยให้พ่อเราหาครับมื้อนี้ลองเมืองครับ
เขาปลานี้นี่เหรอ
ว่าสิคือบอ
เนี่ย
ฮะ
ปลาเก็บเห็ดกันเลยเข้าไปปลานี้เนี่ย
ป้าเก็บเห็ด มองมองป้าโจทย์นี่บ่พ่อ
โอ
ป้าน้องเพกนี่
้
ฮะ
เออปลาโจดนี่แหละเห็ดอะไรเห็ดเป็นแบบ
ป้าด
นี่เห็ดเลย นี่
โอ้ยพี่น้อง อุ้ยดิ
เห็ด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 
เห็ดหยังเขาเอิ้นเห็ดหยัง
เห็ดโคนเห็ดโคน
ปาด
เห็ดโคนเนี่ยเห็นปะ
เห็ดโคนครับ
เห็ดโคนว่า ดอกใหญ่
ปาด
พูดอ่ะพูดอ่ะพูดพูดเห็นบ่พูด
ปาดอยู่คุณลึกๆคุณ
เออ
ครับผม
อืม
มาซอยกันเก็บเลยเด้อครับผม
เก็บเห็ดเก็บเห็ดซอยกันวะเนี่ย
เก็บเห็ดซอยกันเด้อครับบัดนี้เด้อ
โอ้
โอ้ของแท้
เออโทษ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 
ของแท้ตัวนี่พ่อนี่
อืมโอ้
นี่ครับ
ต้องกินมันดึงรถกูราคา
ปา
เอามันคือจังเท้าแล้วโอ้มันเปียแล้วตัวเนี่ยมันเท้าแล้วตัวเนี่ย
โอ้ อันนี้เท่าแล้ว
อันนี้มันเท้าแล้วโอ้มันเปียแล้ว
อันนี้เอาไว้ให้มันแพ้
อืม มันดอกนี้ปะเนี่ย
ปอดดอกนี่
ตรงนี้มันเท้าเลยเนี่ย
พ่อ
เฮ้ โอ้มันบ่ได้เท้าหรอ
ปอโอ้ย มีหลาย
ว้า
จุ่ม
ว บ่หันได้เท้า
ครับผมมันใช่
อืม ยี่
โอ้ตัวพ่อพี่น้องป้าเชียร์ทีมแล้วบัดนี้โอ้
อ่า อืม
โอ้ดงเห็ดตัวเนี้ย
โอ้มันฮึกมองมันฮึก ทึกมองเลยวะ
โอ้มา <laughs> ย่างมาจังไหนคือมาพ่อนี่แม่ ย่างมาพ่อเลยบ่นี่
โอ้ยเขามาเห็นรถเนาะ
<laughs> ย่างมาพอเห็นเลยโอ้บ่ต้องไปใส่ไก่แล้วครับผม
อันนี้ละ
เอาใกล้ๆนี่เลยครับ
ถือว่ามาถึกมองตัวเนี่ย
โอ้มองถือมองเลยตัวเนี่ย
อืม
โอ้นี่อีกนี่ อันนี้ขออนุญาตเก็บด้วยครับเด้อ โอ้ ดึงเอาเลยบ่พ่อ
เออดึงขึ้นมาเลย
ดึงขึ้นเลยเนาะ
อืม ดึงขึ้นมาเลย ดึงกวาด
โอ้
นี่นี่
นี่ครับ
เนี่ยเบิ่งเดี๋ยวป๊าดดอกนี่รถโหดแล้ว
โอ้ที่พ่อทั้งพี่กับหมีเพีย
เนี่ย
ใช่ไหม เขายังเอาบ่เอาเอาทั้งพุ่นก่อนบ่
เออมาเอาอันดอกใหญ่ๆเห็นบ่
เอาดอกง่ายๆไปแล้วก่อนตี เอาครับผม
ป๊าดดอกนี้เนี่ย
ปอด
คักแน่ด้วย
โผดโพบักแตงโมครับ
ออกอยู่โพนเดียว
ปอด อันนี้เขาเขาเอิ้นเห็ดปวกหยังเห็ดปวกใหญ่บ่พ่อ
พวกใหญ่นะเขาเอิ้นเห็ดพวกตับเห็ด
ใหญ่อีหลีวะ
พวกใหญ่เนี่ยเขาเอิ้น
ใหญ่คักใหญ่แน่
อืม
เคลียร์หากับพ่อเลยตัวนี้เนาะครับแทบบ่จะบ่ได้เคลียร์เลยตัวนี้
เคลียร์มันขึ้นมาเห็นแล้ว
อืม
ขึ้นมาเป็นดอกแล้วฮีดอกนี้เดียว
ปอดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนเดี๋ยวพ่อ
กูอยากเอาดอกใหญ่ๆ
เอาดอกใหญ่ๆมันบ่ เว้ยเอาดอกน้อยๆก่อน เดี๋ยวไปเหยียบมัน เห็นดอกแง่ลืมดอกหน่อยเว้ยพ่อก็เด้
นี่
บ่ได้ลืมแต่ยังบ่เอาติ
เอาไม่ก็ได้ตัวดอกน้อยโอ้มันกำลังขึ้นก็มีตัวคนน่ะ
โอ้กำลังแตกออกมาก็มีครับอืม
นั่นน่ะน่ะ
อื่นก็สิบ่ได้อีกอยู่บ่ นี่แหละครับหลายคักหลายแน่ครับพี่น้องเอ้ย เก็บ เห็ดปวกใหญ่ เห็ดตาบใหญ่เห็ดปวกใหญ่
เห็ดพวกตับที่เขาเอิ้น
ครับผม เห็ดปวกตาบบ่
เห็ดพวกตับเถอะ
นี่แหละครับ ปาด หม่องเดียวเต็มตะกร้า
โอ้นี่มัน
เออให้มันแพร่ออกก่อนเดี๋ยวพ่อเอาดอกใหญ่นั่นปุ่น
นั่นแหละ
อุ้ยดอกตุ่มก็มีต้นน่ะพ่อ
จุ่มดอกบาน จุ่มดอกบาน
อุ้ยอุ้ยเหยียบ
เอ้า
เชี่ย
เออเอาที่ละ
โอ้ตรงนี้ก็มีครับพี่ เกือบเหยียบ
เนี่ย เออ
งามๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้พี่แม่ โอ้พี่แม่ โอ้พี่ โอ้โธ่พี่ครับโอ้ข้างเคียงพ่อตัวไหนพ่อ ข้างเคียงพ่อไหม
ใบไม้ปกมัน
อันนี้ทับมันเออ ดึงเลยมันบ่บ่หักบ่ขาดตัวโอ้
คัดมันคัด
ขาดไกมัน
นั่นน่ะเอาอย่าดอกนี้เนี่ย
ไง
ไปจังคักเนี่ยดอกเนี่ย้
โอ
อื
ครับผม
มเห็ดพวก
อืมมองเดียว ปาดกลางโฮมได้เลยตัวนี้ <laughs> รุ่นนี้
คักเนี่ยแต่ว่าดอกนี่เนี่ย
ใหญ่กว่าหน้าผมอีกตัวนี้
อ
เปืิดมึงยาวอัดหลาดเลยขอมึงอันนี้หน่อย
อดอกเนี่ย
เปิดยาวอัดหลาดเลย ศอกหนึ่งได้ครับนี่ วัดได้ศอกหนึ่งเลยนี่ดอกนี่ ไว้ ใส่ตะกร้าบ่ได้อะโอ้
วางเลย อยู่ข้างทางตัวนี้ อืม
ครับผมพ่อขอปิดคลิปนะ นี่แหละครับ โอ้มาหม่องเดียวเลยขี่ขี่ม้าหม่องเดียวเลยนะพ่อเนาะเอายกยกดอกนั่นให้มึงเนี่ยเป็นอย่างดอกแดงเฮ้ยที่มันยาวๆไหมปลาค่าศอกไหมนี่แหละ ครับ
ข้าน่ะ
เอา ปิดคลิปค่าศอกนะ
คักกระดาษว่ะ
คักขนาดครับผมโอ้ สุดยอดครับเห็ดปวกเห็ดปวกไงเนาะ
เห็ดปวกตาบ
เห็ดปวกตาบ ครับผมขอปิดคลิปไว้เท่านี้แหละครับขอบคุณครับที่รับชม